คณะด้วยครับ ทีแรกก็เคอะเขินๆนะครับ เพราะว่า เอียงไปทางด้านธรรมศาสตร์มากกว่า เพราะเป็นนายกธรรมศาสตร์อะไรต่ออะไรต่างๆ อย่างที่รู้กันนะครับ แต่ว่ายังไงก็มีเครื่องเตือนใจนิดอย่างน้อยเป็นเขยจุฬานะครับ แล้วก็มาสนิทใจเมื่อ2 ปีที่แล้วคณะเศรษฐศาสตร์ซึ่งผมไม่รู้จักเลยนะครับ มามอบดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้ ตอนนี้เลยเป็นศิษย์เก่าจุฬาเต็มตัวเลยครับ แถมลืมไปอีกว่าได้ best seller ด้วย โดยไม่ได้บอกผมสักคำเลยครับ ผมก็เลยผลีผลามรับปากมา ขอเรียนตามตรงเลยว่าที่แรก ไม่คิดจะมานะครับ เพราะว่าเห็นรายการแล้ว ไม่รู้ดูไปครั้งที่3ที่4หรืออะไรไม่รู้นะครับ ตามสมเด็จพระเทพมาก็พิพิธภัณฑ์ ทหารนี่เข้าประมาณ4 หนได้แล้วอะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมคิดว่าอยากจะได้สังสรรค์กับพวกนักเขียนทั้งหลายเพราะความฝันอยากเป็นนักเขียนเหมือนกัน ไอ้ที่พิมพ์ออกไปผมไม่ได้เขียนนะครับ ใช้พูดเป็นหลัก นะครับ เพราะฉะนั้นกลับไปคราวนี้คงได้ inspiration จากพวกท่านทำให้เขียนหนังสือเป็นกับเขาบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอความเมตตาได้สั่งสอนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าปล่อยให้ผมพูดผมพูดจนถึงที่เป้าหมายนะครับเพราะไม่ได้หยุดเลย